เออ แก ออฟฟิศเราอะมีคนชื่อพีมปะ
ก็คุณพีมฝ่ายบัญชีไง แฟนหล่อมากแก ฉันชอบมากอะอยู่ฝ่ายไอที
อ๋อเหรอ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคุณแอล ทั้งหล่อทั้งรวย เด็กอินเตอร์ด้วย แล้วแกรู้ไหมว่าอายุแค่เนี้ย ได้โปรโมทเป็นหัวหน้าแผนกแล้วนะ Rising Star สุดๆ ที่สำคัญนะ เขาเมากันให้แซ่ดอะว่าคุณแอลอะโดนเล่นของ
เล่นของ ยังไงอ่ะ
พี่แอล พี่จะให้ผมเอา present เข้าประชุมเลยบอก
ไม่ดีกว่าว่ะ ยังมีอีกหลายเรื่องที่ยังไม่ตอบโจทย์ลูกค้า เดี๋ยวฝากแก้ด้วย
อืม งั้นเดี๋ยวผมส่งให้พี่ดูว่าพี่จะเพิ่มตรงไหน
โอเค
เฮ้ย อันนี้แก้นะ
เฮ้ยบอย เดี๋ยวพี่ฝากแก้เรื่องนี้หน่อย
โอเค
เนี่ยสีตรงเนี้ย มันดูแบบไม่เข้ากับสีน้ำเงินหาสี
เอาก็ผู้ชาย perfect ขนาดเนี้ยไปคบผู้หญิงธรรมดาธรรมดาของคุณพีมอะ
คืนหน่อย คู่สีได้อะไร
ถ้าไม่โดนทำของใส่อะจะคบไม่ได้ไงนานขนาดเนี้ย
ตรงราคา พี่ไม่อยาก
เอาจริงนะฉันพูดแบบไม่อวยเลย
ง่าย
แกอะสวยกว่าตั้งเยอะ
โอ้ย แกก็พูดไป เขาอาจจะคบกันที่จิตใจก็ได้
โอ้ย แกอะโลกสวย ฉันไม่อยากคุยกับแกแล้วอะฉันเป็นโลกสวยคนเดียวเลยจ้ะ
เดี๋ยวพี่ไปชุมกับลูกค้าก่อนนะ เดี๋ยวมา
ครับครับ
ฝากด้วย อะไรครับ
นายอาทิตย์ ลิขิตอำพล นักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์ ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์คอมพิวเตอร์ ได้รับรางวัลชนะเลิศจากมหกรรมประกวดเทคโนโลยีสารสนเทศระดับประเทศ นามสกุลดัง ตระกูลคนรวยนี่
ภีมอยากให้คุณเข้าหาแฟนภีม ไปอ่อยเขา ชวนเขาไปมีอะไรกัน ภีมอยากรู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่า ต้องขอโทษจริงๆนะคะ พีมไม่ได้ตั้งใจจะพูดจาดูถูกคุณ พีมแค่ให้สิ่งนั้นกับแฟนไม่ได้ แล้วมันก็กำลังกลายเป็นปัญหา พีมเลยอยากลองใจเขานะคะ ว่าถ้าเขาเจอคนที่เหมาะสมกว่าพีม เขาจะเปลี่ยนใจจากพีมไหม
หรือผู้ชายคนนี้แหละ คือคนที่เราตามหา
แสดงว่าไม่เป็นไร หลอกตัวเองซ้ำๆว่าความรักคือดอกไม้ ที่สวยงามทั้งที่หัวใจแหลกสลายไม่มีเหลือ เหมือนคนละเลือนงงงอดทน อ้อนวอน